ที่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยดร.บัณฑิตครุทางคะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือกุรดิตวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยมิสวันวิมลครุทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนในเครือกุรดิตวิทยานุสรณ์และคณะผู้บริหาร ได้จัดงานราตรีศรีชัยพฤกษ์ครั้งที่ 1 เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีโอกาสมีเวทีแสดงออกถึงความสามารถของแต่ละบุคคล สนองนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และยังเป็นการส่งเสริมให้ครู ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันอย่างชื่นมื่น โดยมีนางขวัญนภาจันดี รองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกล่าวแสดงความยินดี ในโอกาสที่โรงเรียนได้รับการยกย่อง ให้เป็นหนึ่งใน 15 โรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศ จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย รางวัลการสอบแข่งขันภาษาอังกฤษลำดับที่ 1 ของประเทศ จากนั้นนางขวัญนภาจันดี รองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธี พร้อมผู้ปกครองนักเรียน ได้ร่วมรับชมการแสดงของบุตรหลานตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 21 ชุดการแสดง ที่ออกมาแสดงความสามารถอย่างสนุกสนาน สมวัย และสร้างสีสันเป็นอย่างมาก
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน